ก็สวัสดีครับพวกเราจะต้องเดือดสบายเกม Roblox อีกนั่นเองเฮ้ยว่าแต่มันทำมาทำอะไรเนี่ย เฮ้ยโอเค ตอนในที่สุดจะทำสักที คิดแล้วนะครับคิดแล้วก็จะมาหาเอ่อขโมยช็อกโกแลตบ้านผู้สร้างกันนั่นเอง ซึ่งใช่เลยก็จะมาตามหาบ้านผู้สร้างกันเองซึ่งในนี้มันไม่ใช่โหมดแบบเอ่อโหมดปกติเอ้ไม่ใช่โหมดเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์เลยที่เราจะสามารถแบบเออ teleport ไปได้อะอันนี้มันโหมดเซิร์ฟสาธารณะซึ่งยากขึ้นแบบหลายเท่ามาก เดี๋ยวตอนนี้คือผมต้องตามหาพวกอาหารเยอะแยะเยอะแยะก่อน มีบ้านอยู่ ขอขึ้นไปดูก่อนนะเผื่อมันมีอาหาร นี่ขโมย มีอาหารไหม โอ้ไม่มีเลยเหรอเนี่ย หืมแย่มาก สีดำไม่ใช่ เดี๋ยวแล้ววันนี้ผมก็ต้องหาอาหารไปเรื่อยๆก่อน คือตอนนี้ผมไม่รู้เป็นไรโชคโชคโชคไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เกิดมาเกิดมาก็คือตอนกลางคืนพอดีเลย เมื่อกี้เกือบเกือบตายเนี่ยเมื่อกี้ดีนะที่มี first aid อยู่ อ่ะกินฮอทดอกประทังชีวิตไปก่อน กินฮอทดอกประทังชีวิต โอเค โอ้โซนอาหาร ไม่ใช่ไม่ใช่โซนอาหาร เอา first aid เก็บไว้ด้วยดีกว่า เผื่อเผื่อโดนอีเกียไล่จับไล่จับเหมือนวัน โอ้ยอันนี้สีดำไม่ใช่ แล้วก็ต้องเดินตามหาอย่างนี้เรื่อยๆแหละครับจนกว่าจะถึง ก็ทำแลบไปเลยแล้วกันหนึ่งสองปิ้ว ตอนนี้คือผมเจอดงอาหารแบบเยอะแยะมาก เยอะแยะมากจริงๆ ดูดิ เต็มเลยอ่ะ อ่ะ กินไป เอาของที่จำเป็นเท่านั้นขึ้นมา อันนี้ให้ energy เท่าไหร่ ให้ energy สามสิบ ยี่สิบ อ่ะ drop อันนี้ออกไปสองอัน โอเค เก็บแล้วเก็บอันนี้ต่อ โอเค ไป ตามหาบ้านกันต่อเลยไป ว้าว วันนี้โชคดีจังอ่ะ เจอเจอโซนอาหารแบบเยอะแยะแยะมากๆเลยถึงมันจะให้โซนอาหารก็เถอะ เป็นเก็บของจากคนอื่น อันนี้ให้ถือว่าให้เป็นอาหารที่ให้เยอะพอมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้อง drop ของบางสิ่งบางอย่างก่อน เพื่อที่ว่าจะได้แลกกับนี่ นี่ นี่ โอเค เดี๋ยวนะ ยังไม่ครบ เอาอีกสักอันหนึ่ง ผมจะ เออ ที่แน่ๆ ที่แน่ๆก็คือผมจะหาอาหารที่มันแบบให้ให้ให้อาหารได้ดีที่สุดด้วย เพราะว่าถ้ามันให้อาหารได้ดีที่สุดคือผมผมก็จะอยู่ได้นานมาก เฮ้ย โชคดีไปไหนเจอโซนอาหาร โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับทุกคน อันนี้บอกสามสิบใช่ไหมงั้นก็เอาเอานี้มาแทน meatball สามสิบห้าโอเค แล้วก็ มีโดนัทไหม โอ้ nice โดนัท โอเค โอเค เอาโดนัทมา โอเค แค่นี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็หาเดี๋ยวเอาเลยแล้วกัน อืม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  อันนี้เนี่ย ตอนกลางคืนแล้วเหรอ ตายแล้วตายแล้วคืนต่อไปเป็นคืนแดงเดือดซะด้วย โอเคโอเคเดี๋ยวไม่แต่ไม่น่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเราก็แค่เออ เอาไฟตรงนี้หยิบมาแป๊บสักพักหนึ่งนิดนึง แต่ถ้าเจออีเกียก็ตัวใครตัวมันนะครับ อือหือ รู้สึกว่าจะยากพอสมควรเลยกินอาหารนิดนึง คงไม่เป็นไรมั้ง โอเค ไปกันต่อไปกันต่อ ตอนนี้เราก็ไม่ไม่ค่อยเจออีเกียนะครับแต่ตอนตอนนี้มีคนตายเรียบร้อยแล้วครับดูจากมุมซ้ายบน ช่องแชท แล้วก็เสาตอนนี้เรายังไม่เจอเรายังไม่เจอเลย เรายังไม่เจอบ้านผู้สร้างเลยเพราะว่าบ้านผู้สร้างเสามันจะเป็นแบบสีเทาอะไรเงี้ยอันนี้มันสีดำตอนนี้ผมก็นั่งได้นั่งหาเกือบรอบ map นะแบบกรอบรอบ map อะไรเงี้ยแต่ส่วนข้างในผมยังไม่ได้หาผมก็เดินเดินเดินเรื่อยๆเดินมั่วซั่วเรื่อยๆอ่ะแต่ก็ยังไม่เจอ เอาจริงมันก็มีโอกาสที่ไม่เจอจะไม่เจอเลยนะเพราะว่าใช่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 ผมบางครั้งบางครั้งบางครั้งมันจะไม่เจอเลยในหนึ่งเซิร์ฟเวอร์นั่นคือคนที่โชคร้าย แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าผมจะเจอเซิร์ฟเวอร์นี้ไหม แต่ก็ขอให้เจอแหละถ้าเจอนี่คือแบบ สุดยอดผมก็จะแบบต่อขึ้นไปเรื่อยๆเลยพันกว่าบล็อก <laughs> ไม่รู้จะถึงไหมด้วย เฮ้ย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 ข้างหน้า มันจะมาโจมตีผมไหม โอเคโอเคผมผมผมจะรีบรีบหนีก่อนรีบหนีก่อน มีอะไรมันเนี่ยโอ้โห ตายตายตายโอเคผมดีทันทันไหมผมดีมันทันไหม โอเคโอเคมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผม โอเคสีดำสีดำไปกันต่อไปกันต่อ โอเคเจออาหารนิดนึงใช่ไหมโอเคดีเลย เดี๋ยวผมก็จะเก็บอาหาร อู้อู้ อ่ะโอเคไปกันต่อ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาจากไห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 นพี่มาจากไหน พี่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 หยุดก่อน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 พี่ ผมขี้เกียจโจมตีพี่นะเดี๋ยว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 ผมจะตายเฮ้ย อันนี้มันกันขี้เกียจสู้ไม่ใช่แล้วหรอก ตอนนี้ผมตามหาเสาบ้านผู้สร้างอยู่พี่พี่จะไปทำอะไรของพี่ก็ไปเลย ไปแล้วผมหลงทางมาเนี่ย เอ้า ผมหลงทางมาเนี่ย ตายแล้วผมเข้ามาในไดผมเข้ามาในชายเมืองแล้ว อือหือ ผมต้องโดดผมต้องเดินกลับก่อนขอเดินกลับไปทางเดิมก่อน โอ้โหโอ้โหตีแรงมาตรงนั้นเนี่ย หมาเออต้องอย่างนี้ <laughs> ต้องอย่างนี้ ตามไหมตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ โอเคโอเค ไม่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 จะเจอไปตัวที่สองไม่ได้นะโอ้โหตายตาย ก็ตามผมมาเรื่อยๆเลย อืมโอเค ไปต่อไปต่อ เดี๋ยวตามมานะขี้เกียจสู้แล้ว ตู้นั้นมันวิ่งไวปะ เอ้ยวิ่งไวโอ้โหสองตัวตายแล้วสองตัว พอได้พอได้ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอ๋อโอเค เป็นอะไรที่โชคร้ายมากไม่ค่อยไม่ไม่ได้เจอไม่เจอไม่เจอบ้านไม่เจอเสาบ้านผู้สร้างเลย โอเคหยุดตามได้หนึ่งตัวโอเคหยุดตามไปแล้ว ระหว่างนี้ผมขอกินอาหารไปเลยกันแล้วกัน แล้วก็เอาอาหารมาจากตรงนี้อีกอันนึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ขวามือโอ้โห ยังไม่หยุดตามอีกเนาะโอเคโอเคหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว Yes ตอนเช้าแล้ว คืนต่อไปจะเป็นคืนแดงเดือด อันตรายมากบอกเลยคืนแดงเดือดเนี่ย และตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอเสาเออสักสีพวกบ้านผู้สร้างอะไรอะ ดำอยู่นั่นแหละ <laughs> เมื่อไหร่มันจะออกสีเทาเนาะ นานมากเลยนะเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังไม่หาบ้านแล้วก็อาหารก็ลดไปแล้วสามอัน ที่มันลดน้อยเพราะว่าผมผมก็เก็บอาหารตามทางด้วยตามทางมันมีอาหารเยอะเยอะมาก ผมก็เลยเก็บเก็บเก็บระหว่างทางไปด้วย ตอนนี้ผมก็เก็บเออไปดูทั้งสามแถบเลยนะเหลือที่อันนี้แถบที่สี่เป็นแบบเออกรอบใกล้ครบใกล้ครบกรอบหนึ่งแล้ว หึ ผมเคยเจอบ้านนี้นี่ ฮะ เดี๋ยวผมวนวันที่เดิมอ่ะเนี่ยผมผมผมจำได้ผมเคยเจอบ้านนี้นะ อ้าวตายแล้ววนวันที่เดิมโอ้โห วนมาที่เดิมแล้วโอเคโอเคไปไปงั้นแสดงว่าก็ครบรอบหนึ่งแล้วสินะ ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมมันคุ้นๆจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือแรงเดือด โอเคไม่ต้องกลัวมาก ก็แค่เดินไปเดี๋ยวผมขอหาแสงไฟข้างๆตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมก็จะใช้บั๊กของเกมนี่แหละ ในการที่จะช่วยผมเดินเพราะผมขี้เกียจกดตัว ดับเบิลยู แล้ว ก็คือ เนี่ยเอาเมาส์อย่างเงี้ยแล้วก็กดชิปกันแล้วกันไว้แล้วก็กดตรงนี้กดช่องตรงนี้เรียบร้อยแค่นี้นั่นแหละการเสร็จเดินที่เรียบร้อยแล้วอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่มผมเพิ่มกดโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็แค่ เนี่ย เราก็สามารถประกอบควบคุมได้ easy บอกเลย นี่แล้วก็หาได้ง่ายๆแล้ว สีดำโหยสีดำยิงเหรอ เราเจออีเกียนะครับหนึ่งตัว มันเมื่อไหร่มันจะหยุดโจมตีอ่ะอ่ะอ่ะ ตาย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 แน่แน่เลยคืนแดงเดือดมันช่างโหดร้ายจริงๆ ผมรีบๆนี้มันก่อนดีกว่า มากี่ตัวกันเนี่ย โอเค เฮ้ยเฮ้ยสองตัวโอ้โหรีบรีบรีบ เปลืองอาหารมากช่วงนี้ ต้องรีบๆขโมยอาหาร โจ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 อ่ะ อ่ะ โอ้โหตายแล้ว มันน่ากลัวมากคืนนี้ อืม เจออีกแล้ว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  เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เออแค่นี้ โหมดสาธารณะมันยากมาก ผมว่าจะเจอเร็วๆนี้แล้วกัน เจออีเกียตัวหนึ่งนี่ไม่ได้เลยไม่ได้จริงๆ โอเค โอ้โหโอ้โหวิ่งแบบสามคูณสามคูณร้อยสามคูณร้อยแบบโคตรจะไวโอ้โหโอ้โหโอ้โหความเร็วมันแบบสามคูณร้อย อืม โอเคโอเคพอได้พอได้ผมรีบหนีก่อนก็แล้วกัน โอเคโอเค ซ้ายมืออีกหนึ่งตัว โอเค โอ้โห ไอ้บ้านี่ก็วิ่งสามคูณหนึ่งพันมั้ง อ่ะหาอะไรกันไว้ก่อน กันไว้ <laughs> กันไว้มันไม่ช่วยอ้าตาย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  มันไม่ช่วยว่ะไม่ช่วยว่ะเออเออวางวางวาง วางไว้วางไว้โอ้โห มาอีกตัวนึงตาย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 แล้วตายแน่แน่บอกเลยโอ้โหสามตัว สามตัวโอเคโอเค นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละวางไว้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 อีกหนึ่งโอเค ไม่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 เออเออเออพังมันไม่พังมันไม่พังมันไม่ เอาตัวรอดเอาตัวรอดให้ได้ ตาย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 รอดไหม อืม โอเคโอเค ผม รีบๆจะนี้ก่อนไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่าไม่สนแล้วนะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอเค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  คือแนงเดือดมักจะเป็นปัญหาอย่างนี้แหละ ตอนนี้ก็ต้องเดินมั่วกันแล้วสินะ เพราะเพราะเธอตอนนั้นผมลืมไปหมดเลยว่ามันทำไง ผมผมแต่ตอนที่ผมแบบเออหาหมดอะไรมันหายไปเลย <laughs> เรียบร้อย โอ้โห เมื่อไหร่ฟ้าจะประทานนั้นมา เอาเสาบ้านผู้สร้างมาเถอะไม่ต้องกลัว เฮ้ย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  ไม่เห็นใช่ไหมโอเคไม่เห็นไป วิ่งดิครับรออะไร ไป ดำอีกแล้วโห ตอนนั้นมีคน ขอไปอยู่ก่อนได้ไหม ตอนนั้นนั้น มีหนึ่งคน นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละวางไว้เออกันหน้ามันช่วยอะไรไหมเนี่ย มันช่วยไหม มันไม่ได้ช่วยเลย มันช่วยไหม โอเค เอาไฟ สองตัวตรงนั้นผมเห็นหนึ่งตัวตรงนั้นใช่ไหมใช่ไหม นี่มันเรามาหาบ้านผู้สร้างหรือเรามาหนีอีเกียกันเนี่ย ไม่แทบไม่ได้หาบ้านผู้สร้างแล้วหนีอีเกียอย่างเดียวเลย คือมันก็ไม่มี โอเค โอเค โอเคเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหหน้ามืดกันตาตาย ถ้าตายก็หนึ่งผมนี่สุดจะทนเลยนะย้ายไป private server ดีกว่าโห โอเคเก็บอาหารเก็บอาหาร อือโอเค โอ้โหอีเกียบอกเลยได้เวลาแกอีเกียแล้ว ติดอยู่บนนั่นแหละเออเดี๋ยวแหละ โอเคแกงอีเกียมัน จะว่าไปโซนอาหารก็เยอะแยะเนี่ยมีเยอะมาก ได้อาหารแบบ บึ้มบึ้มเลยเยอะแยะเยอะแยะบอกเลย แล้วเราก็จะไปกันตรงนี้ อันนี้คืออะไร โอเคสีฟ้าเอ้ยสีดำ ก็สรุปได้ว่าแบบ <laughs> ตอนนี้คือไม่น่ารอดแล้ว ก็มันเป็นอะไรที่แบบ impossible มากๆ แบบมันมันมันแทบหาไม่ได้เลย เพราะว่าถึงหาได้ก็เถอะแหละ แต่ว่า คืออีเกียมันก็จะไล่ตบตูดแบบอย่างนี้นั่นแหละ มันก็จะไล่แบบเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะไล่ มันก็จะไล่อย่างนั้นแหละกว่ามันจะเจอก็แบบ ยากมากอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแค่นี้บ๊ายบายนำก่อนจะชอบเดี๋ยวจะกันครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย